สวัสดีครับผมพอดีนึกขึ้นได้ก็เคยมี เอฟ ซี ถามเข้ามานะครับว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยเราปลูกจากเมล็ดหรือว่าปลูกจากกิ่งตอนอันไหนมันดีกว่ากันแล้วมันแตกต่างกันยังไงคลิปนี้ผมก็เลยทำข้อมูลมาสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายก็แล้วกันนะครับพอสังเขปก็แล้วกันเริ่มจากการปลูกจากการเพาะเมล็ดนะครับก็คือเอาเมล็ดมาเพาะในถุงเพาะชำก่อนหรือจะเอาไปเพาะในหลุมปลูกก็ได้มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีก็คือมีระบบรากแก้วที่หยั่งลึก ตัวนี้จะเป็นฐานยึดลำต้นได้ดีนะครับเวลา ฝนตกลมแรงเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงเนื่องจากมีระบบรากแก้วนะครับช่วยเป็นฐานยึดลำต้นได้ดีนี่คือข้อดีอย่างที่หนึ่งข้อดีอย่างที่สองก็คือทนแล้งครับเพราะว่า พืชที่มีระบบรากแก้วเนี่ยมันจะสามารถหยั่งลึกลงในชั้นดินที่มีความชื้นได้ในฤดูแล้งนะครับ นี่คือข้อดีอย่างที่สองแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันข้อเสียก็คือการปลูกจากเมล็ดเนี่ย มันจะทำให้โตช้าครับเพราะว่าต้องใช้เวลาสะสมอาหารสร้างลำต้นสร้างยอดสร้างใบ ตั้งแต่เริ่มงอกออกมาจากเมล็ดเลยนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงจากการเข้าทำลายของศัตรูพืชในระยะ ที่กำลังเป็นต้นกล้าเล็กๆด้วยนะครับยิ่งถ้ากำลังงอกขึ้นมาสูงประมาณ ห้าถึงสิบ เซนถ้าโดนจิ้งหรีดกัดก็อาจจะทำให้เสียเวลาต้องสร้างยอดสร้างลำต้นสร้างใบใหม่ ก็ยืดเวลาออกไปอีก และที่สำคัญข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือจะให้ผลผลิตช้าครับเพราะอาจใช้เวลาประมาณ สี่ ปีขึ้นไปหรือมากกว่านั้นนี่คือข้อเสียของการปลูกจากเมล็ดอันนี้ผมพูดถึงไม้ผลนะครับไม่ใช่ไม้ยืนต้นนะส่วนการปลูกจากกิ่งตอนเนี่ยก็คือตอนกิ่งจากต้นแม่ใหญ่มาเลยกิ่งใหญ่กิ่งเล็กก็แล้วแต่เลือกเอานะครับมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเหมือนกัน ข้อดีก็คือการปลูกจากกิ่งตอนเนี่ยมันจะทำให้โตไวครับเพราะว่าเราแยกกิ่งมาจากต้นแม่ที่มีขนาดใหญ่ยิ่งกิ่งตอนมีขนาดใหญ่ก็ยิ่งโตไวเพราะว่าเราต้องรอให้รากเนี่ยกระจายในถุงเพาะชำก่อน ถึงจะมาปลูกถูกไหมครับ พอปลูกลงดินเนี่ย ประมาณปีหนึ่งก็เห็นผลแล้วนะครับก็เริ่มแตกยอดถอดใบสวยงาม และที่สำคัญครับข้อดีอย่างที่สองก็คือให้ผลผลิตไวในระยะเวลาสั้นๆบางต้นที่ผมซื้อมานะครับหรือผมตอนกิ่งเอาจากสวนเนี่ย ปีเดียวก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับแต่ก็ต้องเอาออกก่อนก็ต้องรอให้ผ่านไปสักสองปีก่อนคือสองปีเนี่ยการันตีว่าได้ผลผลิตแน่นอนนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของเราด้วยซึ่งเทียบกับการปลูกจากเมล็ดแล้วเนี่ยก็หลายปีครับประมาณสี่ปีนะ สี่ถึงห้า ปีนะครับแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับสำหรับการปลูกจากกิ่งตอนเนี่ยข้อเสียก็คือไม่มีระบบรากแก้ว ซึ่งมันจะเป็นปัญหาในช่วงฤดูมรสุม หากมีฝนตกลมพัดแรงเนี่ย ต้นที่เราปลูกจากกิ่งตอนเนี่ยก็อาจจะโค่นล้มได้เพราะไม่มีรากแก้วนั่นเองครับมีแต่รากฝอยที่กระจายตัวอยู่บริเวณผิวดินเพราะฉะนั้นในการปลูกจากกิ่งตอนเนี่ยแนะนำให้ควรทำเป็นสวนหรือปลูกรวมกันเป็นกลุ่มอาจจะมีไม้พี่เลี้ยงช่วยพรางแสงช่วยกันลมไว้ด้วยยิ่งดีนะครับข้อเสียอย่างที่สองก็คือไม่ค่อยทนแล้งครับเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วว่ากิ่งตอนเนี่ย จะไม่มีระบบรากแก้วที่ไชชอนลงใต้ผิวดินชั้นลึกที่มีความชุ่มชื้นในช่วงหน้าแล้งเพราะฉะนั้นปีไหนหรือฤดูกาลไหนที่มันแล้งจัดอาจจะเห็นบางสวนมีไม้ผลยืนต้นเหี่ยวตายก็มีเพราะว่าขาดน้ำนะครับไม่มีรากแก้วที่สามารถดิ่งลึกลงไปเก็บกักความชื้นที่อยู่ในดินชั้นลึกในช่วงหน้าแล้งได้นั่นเองครับแล้วสรุปแบบไหนดีกว่ากันระหว่างกิ่งตอนกับ เพาะเมล็ดโดยส่วนตัวผมเนี่ยก็ปลูกทั้งสองอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเพาะเมล็ดหรือว่ากิ่งตอนแต่ไม้ผลส่วนใหญ่เนี่ย ผมจะใช้เป็นกิ่งตอนมากกว่าเพราะว่าหนึ่งละมันจะให้ผลผลิตไวนะครับแล้วก็โตไวกว่าด้วย ส่วนไม้ยืนต้นเนี่ยแน่นอนครับว่าต้องใช้การเพาะเมล็ดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังเรื่องอผลผลิตที่เป็นผลเท่าไหร่ก็เป็นการเสริมสร้างธรรมชาติแล้วก็ต้องการใช้ไม้ในเชิงเศรษฐกิจหรือปลูกไว้เป็นการส่วนตัวประมาณนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งไม้เศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครตอนกิ่งกันส่วนใหญ่จะตอนกิ่งเฉพาะไม้ผลนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะทำสวนอะไรสักอย่างสวนไม้ผลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่บทสรุปที่แน่นอนนะครับว่าการปลูกแบบไหนการปลูกจากเมล็ดหรือกิ่งตอนแบบไหนมันดีกว่ากันอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าการดูแลแล้วก็สภาพดินปลูกของเราด้วยบางทีกิ่งที่เพาะจากเมล็ดมาเนี่ยก็ให้ผลผลิตไวได้เหมือนกันหากมีการบริหารจัดการที่ดีมีการตัดแต่งกิ่งมีการให้ปุ๋ยให้น้ำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ก็ลองพิจารณาดูถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ